สวัสดีครับท่านผู้ชม ต้อนรับเข้าสู่ BeeLamsingTV เทรดนี้เราจะนำทุกท่านครับไปติดตามเบื้องหน้าเบื้องหลังฟุตบอลคาราบาวครับนัดชิงชนะเลิศจากมหานครลอนดอน คลิปนี้ปิดท้าย อี พี สาม ครับจะนำทุกท่านมาติดตามอีกหนึ่งมุมมองครับจากนัดชิงชนะเลิศคาราบาวครับ สองพันยี่สิบสอง และนี่คือ Inside Story ตอนที่สาม ปิดท้ายแล้วจ้า สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ BeeLamsingTV ดูวันนี้พรุ่งนี้ดูอีกครับวันนี้คือ อี พี ที่สาม อี พี สุดท้ายครับกับการเดินทางไปทำข่าวครั้งสำคัญในชีวิตเลยก็ว่าได้นะครับนั่นก็คือคาราบาวครับนัดชิงชนะเลิศกับเกมโอ้โหที่สุดแห่งมหาระทึกนะครับคนที่เป็นแชมป์ไม่ว่าใครครับทั้งลิเวอร์พูลทั้งเชลซีดวลลูกโทษกันขนาดนี้นะฮะก็ถือว่าเหมาะสมแล้วนะครับแต่สุดท้ายเป็นฝ่ายแดงที่ได้รับการชูมือก็คือลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับมุมมองใน อี พี นี้ครับผมนำมาฝากนั่นก็คือเกมนัดชิงชนะเลิศจากมุมที่ไม่ได้มีการถ่ายทอดสดเน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับบางคนบอกอยากดูไฮไลท์ก็ไปหาดูเอาครับเพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์ครับพี่นะโอ้โหลุงลังเหลือเกินอันนี้คือ Inside Story ครับมุมที่ท่านจะไม่ได้เห็นก่อนเกมที่จะเริ่มต้นขึ้นนะครับเขามีการแบ่งฝั่งกันนะนะครับก็คือว่าโซนของแฟนลิเวอร์พูลก็จะอยู่ฝั่งหนึ่งนะครับโซนของเชลซีก็จะอยู่ฝั่งหนึ่งก็โซนของลิเวอร์พูลเนี่ยทางเดินเข้ามานะครับก็คือเขาเรียกว่าจาก เวมบลีย์เซ็นทรัลเดินเข้ามาจะเจอฝั่งของลิเวอร์พูลก่อนขยับออกไปอีกสามร้อยเมตรเนี่ยจะเป็นฝั่งของแฟนบอลเชลซีนะครับเขาก็จัดเตรียมเอาไว้ห่างกันสามร้อยเมตรก็ถือว่าพอสมควรนะครับวิ่งได้ก็วิ่งครับไม่ต้องตีกันขณะเดียวกันก่อนเกมที่จะเริ่มต้นขึ้นในวันนั้นเนี่ยผมเข้าออกเวมบลีย์เนี่ยหกรอบนะครับ รอบที่หนึ่งกับรอบที่สองนะครับก็คือไปแล้วก็กลับนะนะฮะรอบแรกนี้ ก็คือไปเก็บภาพ timelapse นะครับเก็บภาพ timelapse แล้วก็เก็บภาพอันนี้มาได้ครับนั่นก็คือห้ามดื่มสุรา ห้ามเดินกินเบียร์ในบริเวณรอบขอบสนามนะครับเจ้าหน้าที่เขาจะยึดไว้แต่ถ้าคุณไม่หยุดไม่หยุดใช่ไหมคุณจะเสียค่าปรับถึงห้าร้อยปอนด์ด้วยกันนะครับห้าร้อยปอนด์คูณเข้าไป สองหมื่น กว่าบาทนะครับถ้าคุณเดินดิ้งนะนะฮะเดินไปโอ้ยเรียบร้อยแล้วพี่น้องโดนแน่นอนนะครับแบบนั้นและขณะเดียวกันครับในช่วงที่ ช่วงที่สองที่เข้ามาเป็นช่วงที่เริ่มจะมีคนเข้าสู่สนามแล้วผมมาถ่าย timelapse กับคุณแบงค์ พี พี ที วี เนี่ยช่วงเวลา แปดโมงเช้าของที่อังกฤษหลังจากนั้นเวลา สิบเอ็ดโมงครับพวกเรากลับกันมาอีกครั้งหนึ่งจริงๆแล้วพวกเราจะต้องขึ้นไปกินข้าวนะครับเขาเรียกว่า บน Great Hall นะครับซึ่ง จัดเตรียมเอาไว้แต่ว่าโอ้โหเวลาไม่มีจริงๆแม่ไม่น่าเชื่อนะโต๊ะของผมเป็นโต๊ะหมายเลขเก้าพอดีนะครับแล้วก็ จากนั้นก็คือเราลงไปสัมภาษณ์ผู้บริหารของคาราบาวแดงนะครับนั่นก็คือคุณเสถียรเศรษฐสิทธิ์แล้วก็คุณยืนยงโอภากุลหรือว่าน้าแอดคาราบาวนั่นเองนะครับพอสัมภาษณ์ทุกอย่างเรียบร้อย ต้องไม่ลืมนะครับว่าสนามฟุตบอลเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของการส่งภาพนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องกลับมาที่ห้องพักนะครับและอย่างที่บอกครับเราจัดตั้งสมรภูมิไว้เป็นอย่างดีนะครับก็สำรวจสมรภูมิมาไว้แล้วจากประสบการณ์แล้วก็เลือกอยู่ไม่ไกลจากที่พักสามร้อยกว่าเมตรเนี่ยนะครับแล้วก็เดินไปกลับเดินมาส่งหนึ่งชั่วโมงเรียบร้อยครับได้ comeback กลับไปที่สนามอีกครั้งหนึ่งแต่เหลือเชื่อนะครับในระหว่างที่กำลังจะเดินเข้าสนามเนี่ยปรากฏว่ารถของลิเวอร์พูลเนี่ยมาพอดีเลยครับเรียกว่ามาแล้วก็ผ่านตรงจุดที่เป็นฝั่งที่แฟนลิเวอร์พูลอยู่พอดีซึ่งแน่นอนครับเขาวางตรงนี้เอาไว้แล้วว่าแฟนลิเวอร์พูลต้องต้อนรับทีมของพวกเขาในฝั่งนี้ขณะเดียวกัน ในฝั่งนู้นแฟนเชลซีก็ต้องรอต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับเสียงตะโกนเชียร์อื้ออึงมากนะครับ สำหรับแฟนฟุตบอลที่ต้อนรับทีมของพวกเขาก็คือหงแดงนะครับก็เรียกว่าสร้างความประทับใจนะครับให้กับนักฟุตบอลแน่นอนแล้วก็คนที่เดินทางไกลอย่างพวกเราเนี่ยนะครับอย่างผมเนี่ยไปก็ถือว่าเป็นภาพที่ประทับใจมากก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นนะครับทีนี้พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเข้าไปสู่สนามอีกครั้งหนึ่งทีมงานของ พี พี ที วี ครับได้มีโอกาสเข้าไปอยู่ที่ pitch side เลยนะครับก็คือติดขอบสนามเลยนะฮะขอบสนามเนี่ยจะขยับออกมาแล้วก็เป็นเป็นเหมือนกับว่าขอบที่นักฟุตบอลคอยทุ่มเห็นไหมฮะเราจะอยู่กันตรงนั้นเลยและได้เห็นการ warm up ที่ใกล้มากนะครับในตอนนั้นแต่ว่าที่แน่ๆตอนที่ช่วงสัมภาษณ์คุณเสถียรแล้วก็คุณยืนยงเนี่ยนะครับปรากฏว่าแกรี่เนวิลซึ่งมาทำงานในวันนั้นกับ Sky Sports เนี่ยก็เข้ามาแย่แฮ่นะครับนะแล้วก็มีทั้งทางขวามือของผมเป็น Sky Sports นะครับแล้วก็มี Liverpool ที วี ซึ่งก็มีร็อบบี้ ฟาวเลอร์เจสันเมกเทียรวมไปถึงแกรี่จิเลสพีก็อดีตเซนเตอร์ในยุค แปดสิบ เก้าสิบ นั่นเลยนะครับของลิเวอร์พูลแกรี่จิเลสพีเนี่ยก็เรียกว่ามาอยู่กับทีมยาวนานนะครับปราการหลังร่างโยงนะครับส่วนทางซ้ายของผมในตอนนั้นเนี่ยก็คือ บี บี ซี นะครับ บี บี ซี แล้วก็ได้เห็นมาร์ตินไทเลอร์นะครับเดินผ่านมาเราก็มัวแต่อ้าปากค้างครับโอ้โหนี่ระดับมาร์ตินไทเลอร์มาอยู่ตรงนี้นะครับเราได้เห็นการฝึกซ้อมอยู่ ก็เรียกว่าตลอดการ warm up ของลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลนั้นลงมา warm ผมเนี่ยอยู่ทางฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่สนามเนี่ยคือคุณนิกกี้ที่ที่พาไปเป็นสุภาพสตรีให้เราอยู่ทางฝั่งทางด้านขวาซึ่งเป็นฝั่งของลิเวอร์พูลพอดีนะครับก็ได้เห็นการซ้อมของลิเวอร์พูลแต่ประเด็นของเทียโก้คันตาร่าในวันนั้นเนี่ยคือระหว่างที่เขาลงไปฝึกซ้อมเนี่ยผมแอบเห็นว่าแกปิดกอเอียะหรือไม่ก็แผ่นแปะตาเสือไทเกอร์บาร์มอยู่ที่ไหล่เนี่ยนะครับแอบ tie-in เฉยเลยอะ <laughs> เนอะปรากฏว่า ไอตอนที่ speech สองครั้งสุดท้ายไม่มีอาการใดๆนะครับสำหรับเทียโก้ไม่น่าเชื่อนะครับว่าว่าว่าไม่มีอาการใดๆแต่พอประกาศรายชื่อออกมาแล้วไม่มีเขานะครับก็แน่นอนนะครับก่อนที่การแข่งขันเนี่ยจะจะมีการ เริ่มเริ่มเริ่มต้นขึ้นเนี่ยก็มีการ test ระบบอะไรกันอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวผมเนี่ยได้นั่งตรง Great Hall หมายเลข หนึ่งห้าศูนย์นะครับหนึ่งห้าศูนย์อยู่ทางฝั่งของโค้งมาทางฝั่งที่แฟนฟุตบอลลิเวอร์พูลเนี่ยนั่งอยู่นะครับก็คือตั๋วทางคาราบาวทั้งหมดเนี่ยถูกเจ้าหน้าที่เขาจัดให้มาอยู่ฝั่งนี้แต่ผมนั่งดูอยู่จนกระทั่งถึงนาทีที่เจ็ดสิบห้านะครับถึงนาทีที่เจ็ดสิบห้านิกกี้สาวน้อยคนเดิมนะครับสาวเหลือน้อยคนเดิมด้วยกันนะครับมาตามตัวพวกเราเพื่อลงไปเตรียมที่จะทำงานที่ pitch side กันอีกครั้งหนึ่งครับปรากฏว่าฟุตบอลมันไม่จบ มันไม่จบในเก้าสิบนาทีซึ่งทุกคนคงทราบดีแล้วทำยังไงเพราะว่าตอนนั้นที่ลงไปอยู่เนี่ยมันอยู่ตรงอุโมงค์ที่อยู่ตรงมุมเสาธงฝั่งลิเวอร์พูลนะ ฝั่งกองเชียร์ลิเวอร์พูลเพราะนั้นแล้วจากนั้นเขาก็ถามว่าจะขึ้นไปดูอีกไหมเราคงไม่ขึ้นไปอีกแล้วครับเพื่อเตรียมที่จะทำงานแม้ว่าจะถึงช่วงต่อเวลาจะยิงลูกโทษเปล่าเราไม่รู้ทีนี้การดูฟุตบอลกลายเป็นยีราฟครับก็ต้องเอื้อมคอ <laughs> ลุ้นนะครับจนกระทั่งถึงตอนยิงจุดโทษท่านเชื่อไหมครับว่าไอตอนยิงจุดโทษเนี่ยนะครับ ผมได้ดูมันเหมือนใกล้นะมันใกล้มากนะครับแต่มีเจ้าหน้าที่เนี่ยยืนบังเป็นสนุกหมดเลยเพราะนั้นแล้วเวลาดูดูไงครับนั่นก็คือนี่ดูอย่างนี้ครับ ดูอย่างนี้ครับเจ้าหน้าที่จะยืนในลักษณะแบบนี้จังหวะที่จะดูคนยิงนะฮะก็ต้องขยับตาไปดูทางนี้ เห็นคนยิงแต่ไม่เห็นหน้าประตูและตรงมุมมองอีกมองตรงนี้ก็คือตะข่ายครับ เราเห็นได้แค่คนวิ่งเข้ามายิงแล้วก็ต้องสลับหน้ามาเพื่อเห็นตะข่ายไหวครับ แล้วมันเป็นอย่างนั้นไปได้ยังไงต้องยี่สิบสองทีปวดคอไปหมดเลย <laughs> วุ่นวายมากในการดูนะครับถือว่า ลุ้นกันแบบสุดๆนะครับแล้วก็เป็นชัยชนะของลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับ อีกมุมหนึ่งที่พอจบการแข่งขันแล้วนะครับจังหวะที่เดินเข้าไปเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่แฟนฟุตบอลของลิเวอร์พูลเนี่ยร้องเพลง You Will Never Walk Alone พอดีนะครับผมก็เลยถือโอกาส ถ่ายเซลฟี่
เปลี่ยนเกมมาลงมา
ก็หลังจากร้องเพลง You Will Never Walk Alone กับพวกเขาไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ในช่วงเวลานั้นก็รอที่จะดูการ lift the trophy นะครับผมก็เลยอัดคลิปเสียงสัมภาษณ์ตัวเองครับในตอนนั้นก็คือบรรยายเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับวันนี้ผมก็ขออนุญาตรวบรวมเก็บเอาไว้มาฝากกันครับ
ลิเวอร์พูลชนะไปนะครับ ชนะเชลซีไป สิบเอ็ดต่อสิบ ครับ ด้านหลังของผมคือร็อบบี้ ฟาวเลอร์ เจสันแม็กเทียนะครับ แล้วก็แฟนฟุตบอลอยู่ตรงนี้ ของลิเวอร์พูลแล้วก็ด้านหลังผมอีกนะครับ ก็มีทีมงานจากคาราบาวเข้ามา นี่คือชัยชนะของลิเวอร์พูลครับ เป็นนัดที่ชัยชนะครั้งที่เก้าครับ สูงสุดของถ้วยใบนี้ครับผม
ก็ตอนที่อัดเนี่ยแหมร็อบบี้ ฟาวเลอร์ครับโรเบิร์ตพิงนองนอยนะครับแกก็มาเหมือนกับหันมามองอยู่ตลอดเวลาว่าผมเอ่ยชื่อแกไปด้วยนะครับแล้วก็โชคดีครับได้ถ่ายภาพกับร็อบบี้ ฟาวเลอร์เรียกร็อบบี้ ฟาวเลอร์คนเดียวครับไม่ลืมเรียกเจสันแมคกาเทีย <laughs> จากนั้นพอถ่ายรูปกันเรียบร้อยแล้วก็ลิเวอร์พูลขึ้นไปชูถ้วยแชมป์นะครับแฟนบอลก็ดีใจเป็นที่เฮฮาจากนั้นก็ไหลลงมานะครับไหลลงมาฉลองชัยอยู่ด้านหน้าของผมเนี่ยนะครับประมาณไม่ไกลนะครับก็ตามภาพที่ท่านเห็นเลยครับเป็นการฉลองชัยสมัยที่เก้าของลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับนะครับแล้วก็เป็นการได้แชมป์ฟุตบอลลีกครับครั้งแรกในรอบสิบปีครั้งสุดท้ายลิเวอร์พูลได้นะครับก็คือปี สองพันสิบสองเนี่ยพวกเขาเอาชนะทางคาร์ดิฟซิตี้ก็เป็นการดวลลูกโทษนี่แหละครับโอ้ครั้งนั้นเนี่ยเคนนี่ดัลกลิชเป็นกุนซือคุมทัพอยู่และครั้งนี้เป็นเยอร์เกนคล็อปและนี่คือบอลถ้วยในประเทศถ้วยแรกด้วยครับที่เยอร์เกนคล็อปทำได้นะครับก่อนหน้านี้เคยได้บอลในประเทศก็คือบอลลีกนะฮะบอลถ้วยอันนี้คล็อปเคยพาทีมเข้าชิงเมื่อปี สองพันสิบหก นะครับแต่ว่าแพ้จุดโทษให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปและนี่ถือเป็นครั้งแรกด้วยครับที่คาราบาวคัพเนี่ยนะฮะคาราบาวแดงเข้าไปสนับสนุนนะครับเป็นคาราบาวคัพเนี่ยเป็นหนแรกด้วยครับที่ที่อะไรนะฮะที่แชมเปี้ยนมันเปลี่ยนมือก่อนหน้านี้สี่สมัยเนี่ยเป็นแมนซิตี้หมดเลยครับเป็นสีฟ้าครั้งนี้กลายเป็นสีแดงนะครับก็บรรยากาศอย่างที่เห็นครับอันนี้ผมเก็บภาพมาแบบเต็มที่เลยจากโทรศัพท์ซึ่งถ่ายแป๊บนึงมันทำท่าจะแบตหมดเพราะอากาศมันหนาวครับโทรศัพท์รวนแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ประทับใจอีกอันหนึ่งครับนั่นก็คืออะไรรู้ไหม รออยู่ครับเพราะว่าทางขวามือผมอย่างที่บอกครับนอกจากมีสกายสปอร์ตและยังมีลิเวอร์พูลทีวีแอนดรูโรเบิร์ตสันเดินมาให้สัมภาษณ์นะครับ ผมนี่ยืนรออยู่แป๊บหนึ่งเลยจนกระทั่งได้จังหวะแอนดรูแอนดรูโรเบิร์ตสันเดินออกมาผมก็ตะโกนร็อบโบ้ร็อบโบ้จุกรู <laughs> จุกรูไม่มีนะฮะร็อบโบ้แล้วก็บอกว่าผมมาจากเมืองไทย หกพัน ไมล์ขอถ่ายรูปหน่อยนะครับอย่างเร็วเลยนะครับร็อบโบ้ก็มาบอกได้เลยมีสองร้อยไหม <laughs> ครับก็เลยถ่ายรูปร่วมกับร็อบโบ้แอนดรูโรเบิร์ตสันนะครับก็ถือว่าเป็นภาพประทับใจที่ขอนำมาฝากกับทุกคนและขอบันทึกเอาไว้ก็ถือว่าเป็นเป็น เป็นเป็นเกียรติเป็นศรีกับตัวเองด้วยนะครับในการทำงานมาปีนี้เข้าสู่ปีที่ ยี่สิบสี่ นะครับของการทำงานผมทำงานกันมาก็ยาวนานตั้งแต่เอเชียนเกมครั้งที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนะครับครั้งที่ สิบสาม ปี หนึ่งพันเก้า ร้อยเก้าสิบแปด นะครับ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ไปทำคัพไฟนอล แต่นี่คือเขาเรียกว่านอกจากนะครับความสมบูรณ์แบบที่ที่เกิดขึ้นในทริปนี้นะครับ เราไอ้เรื่องเหนื่อยเรื่องอะไรเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติแล้วเพราะเราทำงานเราไม่ได้ไปเที่ยวเราเตรียมใจไว้แล้วนะครับ แต่ก็แอบหายเหนื่อยเบาๆอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าเมื่อถึงสนามบินแล้ว ผมได้เจอกับนักฟุตบอลคนหนึ่งครับ คุณพ่อคุณแม่เขาเนี่ยเป็นครูนะฮะส่วนตัวเขาเนี่ยเป็นนักบอลค่าตัวเมื่อ สาม ปีแล้วกว่า หนึ่งร้อย ล้านปอนด์เดินหลงอยู่ในสนามบินครับ เขาคือชูอัลเฟลิกซ์นะฮะแล้วก็ไม่รอดพ้นสายตาของชาวคณะเราไปได้ครับ ตะโกนเรียกเลย ชู ชูเอ้ยมันหันมาชูเอา <laughs> แกชื่อชูเอานะครับไปเรียกแกชูเอ้ยไอ้ชูหันมานี่นะฮะไม่หันครับเราต้องวิ่งแซงนะครับแล้วขอถ่ายภาพชูเอาเฟลิกซ์นะฮะกองหน้าทีมชาติโปรตุเกสของแอตเลติโกมาดริดก็มาชมเกมนี้เหมือนกันแต่ไม่รู้ครับว่าเขามาดูเกมเพราะเขาชอบ หรือว่าเขาจะมาอยู่ทีมไหนกันแน่นะครับและนี่คือการปิดทริปแล้วก็เดินทางกลับมาถึงบ้านเรานะครับ Inside Story จากเวมบลีย์ปี สองพันยี่สิบ ก็จบลงอย่างสบายและก็ผ่อนคลายนะครับ ยินดีกับแฟนฟุตบอลของลิเวอร์พูลนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับแฟนบอลของเชลซี เพราะว่านอกจากในเรื่องของการแข่งขันแล้ว เรื่องนอกสนามซึ่งมันเป็นเรื่องสำคัญของพวกเขาแหละครับ ก็คือประธานเจ้าของทีมเปลี่ยนมือจากโรมันอับราโมวิชจะเป็นใครยังไม่รู้ต้องคอยติดตามดูกันต่อ และขอแสดงความยินดีกับตัวเองนะครับ ที่กลับมาแล้วรอดปลอดภัย วันนี้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตาม ดูวันนี้พรุ่งนี้ดูอีก <laughs> สวัสดีครับ ชูไอชูจักรูรับโบ
และนี่คือ Inside Story Wembley สองพันยี่สิบสอง ขอได้รับความขอบคุณจาก ซี วี ดี Video ไว้ณโอกาสนี้ โฟร์ เอส สร้างสรรค์คลิปดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน และอย่าลืม BeeLamsingTV ดูวันนี้ <laughs> พรุ่งนี้ดูอีก ปินปิน รักษาสุขภาพด้วยนะจ๊ะตัวเอง <laughs>